เราต้องไปแยก LP ก่อน เพราะว่า LP ที่เราจับคู่มามันเป็นเวอร์ชันเดิม แต่ว่าตอนนี้ Binance Smart Chain มันอัปเดตเป็นเวอร์ชันสอง ซึ่ง ทาง OctaX Finance เนี่ยเขาทำ Add Liquidity ตรงนี้นะครับ มันเป็น Add Liquidity ในเวอร์ชันเก่า ซึ่งพอเรา add เป็นเวอร์ชันเก่าปุ๊บ ระบบการ add Liquidity เวอร์ชันเก่า แต่พอจะเอามาฟาร์มบนฟาร์มเป็นเวอร์ชันใหม่ ซึ่งมันไม่สามารถ sync ไม่สามารถเชื่อมต่อกันได้ เพราะงั้น add liquidity เมื่อคืนเนี่ยที่ทำไว้ หกสิบแปด LP เนี่ยมันเป็นของเวอร์ชันเก่า จะต้องไปแยกแยกกันออกมาก่อน วิธีการแยกให้ทำแบบนี้นะครับ ให้ไปที่ Pancake นะครับ ไปที่ Pancake กดกดหรือจะพิมพ์เอาก็ได้นะครับ กด Exchange ก็ได้นะครับ กด Exchange มันจะพาเรามาที่ Pancake เอาเป็นว่าทำยังไงก็ได้มาที่ Pancake ก่อน เสร็จแล้วเข้า วี หนึ่ง เห็นเมนูตรงนี้ไหม ตรงเทรด ตรงเทรดเข้า วี หนึ่ง Liquidity O นะครับ วี หนึ่ง Liquidity O ตรงนี้นะ เข้าไปนะครับ กดเข้าไปเสร็จแล้ว ตรงนี้มันจะรันอยู่บนนะครับ วี หนึ่ง อยู่นะครับ ของใหม่เป็น วี สอง แต่ว่าของเรามัน add ไปผิดเนาะ เพราะงั้นเราจะแยก อ่า มันเป็นคู่ของ OctaX กับ เอ ดี เอ ใช่ไหม เอ ดี เอ นะครับ กดตรงนี้เนี่ยย้อนกลับไปนะครับ กดตรง import import it นะครับ เพื่อที่จะ ดึงนะครับ เอ ดี เอ กดคู่ เอ ดี เอ มา เลือก เอ ดี เอ แล้วก็ Octa อืม OctaX มันไม่ขึ้น ถ้ามันไม่ขึ้นให้ นะครับ ไป เอา address มันมานะครับ ไปที่ บี เอส ซี Scan นะครับ เสร็จแล้ว OctaX เลือก OctaX นี่ อันนี้นะครับ เสร็จแล้ว นะครับ copy address มานะครับ มาที่ Pancake นะครับ พิมพ์นะครับ ใส่ address ลงไป มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ใส่ address เมื่อกี้ copy address ตรงนี้นะ contact นี่นะ copy นะ แตะตรงไอ้สำเนานี่นะ copy address มานะครับ เสร็จแล้ว เอามาวางนะครับ copy แล้วก็เอามาวางนะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ หรือว่า copy and paste นั่นแหละ เอามาวางดื้อๆนี่แหละ มันโผล่ขึ้นมา เสร็จแล้วเลือก นะครับ เสร็จแล้วเลือกแบบนี้นะครับ สักรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ของผมมันบอกว่า you don't have liquidity in this pool นะครับ you can't add liquidity on ก็คืออ่ามันของผมมันไม่มีอยู่แล้วนะครับ แต่ของของอ่าของเราของพี่เนี่ยลองลองทำแบบนี้ดูก่อนนะครับ เสร็จแล้วถ้ามันเจอมันจะขึ้นมานะครับ แล้วเราต้องกด back ย้อนกลับไป แล้วมันจะมาโผล่ตรงนี้นะครับ คู่นั้นมันจะมาโผล่ตรงนี้แล้วทำการ remove ออกแยกออกจากกันให้เรียบร้อยนะครับ ตามขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้ผมมันไม่มีเวอร์ชันเก่าอยู่ไง นะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมลองดูนะครับ เดี๋ยวผมลองดูแต่ว่า ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ add ให้มันเป็นเวอร์ชันเก่าแล้วก็แยกเวอร์ชันเก่า ไม่เป็นไร เอาเดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อน ลองทำตามนี้ดูก่อนนะครับ ถ้าได้ไม่ได้ไงรีบบอกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดู ถ้าผม add เวอร์ชันเก่าแล้วเอามาแยกแบบนี้จะได้ไหมแค่นั้นเองนะครับ โอเค ไปลองดูนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ